แม่ ลูกเป็นแผลดูแลแผลลูกอย่างไรไม่ให้แผลของลูกเป็นแผลเป็น ลูกโดนสัตว์กัดโดนยุงกัดเกาจนเป็นแผลกลัวว่าแผลลูกจะเป็นแผลเป็นนะคะหรือซุกซนโอ้โหนะคะเอะอะเอะอะก็ล้มเข่าถลอกศอกหายนะคะนอนหน้าทิ่มเป็นแผลเลี้ยงลูกอย่างกับออกศึกในทุกๆวันอะไรก่อนนะคะโดยธรรมชาติเวลาที่ร่างกายของเรานะคะเกิดแผล มันจะมีกระบวนการที่ซ่อมแซมแล้วก็สมานแผลนะคะของธรรมชาติร่างกายของเราอยู่แล้ว กระบวนการของการซ่อมแผลนะคะมันผิดปกติไปกลายเป็นแผลนูนเป็นคีลอยด์ทิ้งรอยแผลเป็นที่บาดลึกคู่หัวใจของแม่อีกเวลาที่ลูกนะคะเนาะเป็นแผลไม่อยากให้ลูกนะคะเป็นแผลเป็นจะต้องดูแลแผลลูกให้ถูกวิธีดังนี้ค่ะเมื่อลูกเป็นแผลตื้นๆเราจะต้องดูแลแผลลูกให้ถูกวิธีเพื่อไม่ให้แผลของลูกนะคะเกิดการอักเสบติดเชื้อโอกาสที่จะเป็นแผลเป็นก็จะยิ่งเพิ่มเยอะมากขึ้นสมมุติว่าลูกของคุณแม่นะคะเกิดแผลเกิดขึ้นให้คุณแม่ค่ะดูแลแผลลูกให้ถูกวิธีดังนี้1นะคะเนาะชุบกับน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วแต่เนาะจะเป็นแอลกอฮอล์หรือว่าเบตาดีนก็ได้นะคะเนาะเช็ดนะคะรอบแผลนะคะเพื่อฆ่าเชื้อวนนะคะออกรอบนอกแบบนี้เป็นต้นเช็ดจนกว่าจะสะอาดนะคะส่วนในแผลเราก็จะต้องใช้สำลีอันใหม่จุ่มกับน้ำเกลือเพราะน้ำเกลือค่ะจะเป็นสารที่มีความใกล้เคียงนะคะกับเซลล์เนื้อเยื่อร่างกายคนไม่แสบไม่ทำร้ายผิวแล้วก็จะชุบนะคะน้ำเกลือมาเนาะเช็ดนะคะแผลฟืบแบบนี้เป็นต้นนะคะอยากจะปกป้องนะคะเนาะไม่ให้แผลรั่วเสียดสีผ้าก๊อซ นะคะเนาะปิดลงไปที่แผลแล้วก็ใช้นะคะเนาะอุปกรณ์ปิดแผลแบบนี้เป็นต้นแต่ถ้าสมมติกรณีที่แผลลูกแตกแยกเลือดไหลอาบซึมเราจะต้องมีการเย็บเพราะไม่เช่นนั้นค่ะจะทำให้แผลค่ะหายยากนะคะแล้วก็จะยิ่งส่งเสริมให้เกิดแผลเป็นได้แผลลูกค่ะเริ่มแห้งตกสะเก็ดหรือว่าตัดไหมลูกเรียบร้อยแล้วเราจะต้องมีการใช้ครีมนะคะหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ทาลดรอยแผลเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่มีการศึกษาว่านะคะสามารถใช้ได้กับเด็กนะคะแม้กระทั่งเด็กทารกแรกเกิดมีความอ่อนโยนปลอดภัยผ่านการทดสอบว่าไม่ก่อให้เกิดการแพ้นะคะคินดี้ออร์แกนิกนะคะ Dragon Blood Gel มีการศึกษาว่าส่งเสริมนะคะฟื้นฟูนะคะการหายของแผลนะคะแล้วก็ช่วยทำให้การสมานนะคะการหายของแผลนะคะเป็นไปอย่างดีแล้วก็ลดโอกาสการเกิดนะคะการที่จะเป็นแผลเป็นหลังจากที่แผลลูกหายด้วยนะคะเขายังมีนวัตกรรมเรียกว่า Epitensive บำรุงสีผิวลูกนะคะให้สม่ำเสมอนะคะแล้วก็กลับมาเรียบเนียนนะคะเนาะเป็นเอกลักษณ์ของคินดี้นะคะเนาะแล้วก็ทำให้รอยแผลเป็นของลูกค่ะแลดูจางลงได้ภายใน7วันโหจึ้งนะแม่มีสารสกัดนะคะที่ช่วยนะคะเพิ่มความชุ่มชื่นแล้วก็แข็งแรงจากว่านหางจระเข้นะคะเข้าโอ๊ตเพื่อลดอาการคันแผลด้วยเพราะว่าแผลเวลาที่จะหายมันจะมีอาการคันเนาะแล้วก็มีวิตามินอ e ด้วยปรับผิวให้กระจ่างใสนะคะด้วยสารสกัดจากวิตามิน B3 แล้วก็หอมแดงนะคะคินดี้ Dragon Blood Gel นะคะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะเนาะสามารถใช้ได้นะคะตั้งแต่ลูกน้อยในวัยทารกแรกเกิดตัวนี้สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายยาหรือโรงพยาบาลก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคุณแม่คะไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองแม้ผิวบอบบางแพ้ง่ายนะคะใช้ได้กับผิวทารกนะคะเนาะประมาณนี้นะคะคุณแม่คะ ปึ๊บนะคะเนาะสีแบบ อ่อนๆนะคะ ส่วนตัวคือลูกชายใช้ตลอดค่ะคุณแม่ขาตัวนี้ใช้ได้กับทารกใช้ได้กับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดคุณแม่ให้นมบุตรนะคะเนาะแล้วก็ใช้ได้ที่หน้าลูกใบหน้าลูกสามารถขึ้นหน้าทาหน้าลูกได้อ่อนโยนนะคะเนาะดังนั้นเด็กกับความซุกซนการเกิดเป็นแผลนะคะสามารถที่จะเจอได้นะคะมีคินดี้ออร์แกนิกดากอนบัตเจลติดบ้านไว้นะคะลูกเป็นแผลเมื่อไหร่หยิบจับใช้นะคะลดการเกิดรอยแผลเป็นแล้วก็ทำให้รอยแผลเป็นลูกดูจางลงนะคะแล้วก็แผลเป็นของลูกค่ะค่อยๆนุ่มขึ้นแล้วก็กลับมาเป็นผิวหนังที่สุขภาพดีดังเดิมได้